สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกใหม่ๆด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหวยรัฐบาลงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ผมได้คิดได้ตามนี้นะฮะ หลัก 10 หลักหน่วยซื้อได้ทั้งบนและล่างนะครับ ลองเอามาจับคู่กันนะครับ เขียนหลัก 10 ก่อนแล้วเขียนหลักหน่วยต่อท้ายนะครับ อย่างเช่น 0 นะครับ สมมุติว่าหลัก 10 ได้ 0 เอาหลักหน่วยทุกตัวมาเขียนนะครับ ต่อท้ายเลข 0 นะครับ ก็จะได้เป็น 05 06 07 08 อันนี้คือเลข 2 ตัวที่นำหน้าด้วย 0 ก็คือหลัก 10 เป็น 0 ทั้งหมดนะครับ ถ้าชอบเลข 1 ก็จะเป็น 15 16 17 18 นะครับ ถ้าชอบเลข 2 ก็จะเป็น 25 26 27 28 แต่ถ้าใครชอบเลข 3 ก็จะเป็น 35 36 37 38 นะครับ อันนี้คือทุกชุดนะครับที่จับให้เมื่อสักครู่นี้ก็คือตามนี้นะฮะอันนี้เป็นชุดเต็มนะครับ ผมตัดออกเหลืออยู่เท่านี้นะฮะ ใครชอบก็ลองดูนะครับ ชุดตัดผมมีอยู่ 8 ชุดนะครับ ชุดเต็มมี 16 ชุดนะฮะ หายไปครึ่งหนึ่งนะครับ อาจจะตัดผิดก็ได้นะครับ ดังนั้นอยากให้ลองจับเลขเองนะฮะคลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ